สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับหนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ทำไปใช่ไหม วันนี้เราก็ทำอีกค่ะ เป็นหน้าข้างๆเลย นั่นก็คือหน้าถัดไปนั่นก็คือหน้าที่ 19 ค่ะ 19 ก็คือมีเลข1นำ9นะคะ พอเด็กๆเปิดมาเด็กๆเห็นแล้วเนี่ย ผลไม้อีกแล้ว เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ผลไม้เวลาเรารับประทานเนี่ย เราต้องปอกเปลือกของเขาก่อนใช่ไหม เด็กๆดูในภาพนะคะว่า ในภาพนี้เป็น อะไรบ้าง มีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกดีกว่า นั่นก็คือ กล้วยนั่นเอง ภาษาอังกฤษอ่านว่า banana banana กล้วย ต่อไปข้อ2กลมๆอย่างนี้ กลมมากๆเลยนะ แล้วมีสีส้มด้วยค่ะ มันนั่นก็คือส้มนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า orange orange ส้มค่ะ ต่อไปนะคะ กลมๆลายๆ มีเขียว ลายๆเขียวๆ เนื้อข้างในเขาจะเป็นสีแดง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือแตงโมนั่นเอง watermelon watermelon ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยระบายสีค่ะ ระบายสีผลไม้ที่ เราเห็นเนื้อข้างในของเขานะคะ พร้อมที่จะรับประทาน มาดูข้อแรกเลย เด็กๆ อันนี้ก็คือกล้วยใช่ไหมคะ โจทย์ของเราคือกล้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องระบายสีภาพที่เป็นกล้วยค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ อันแรกเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม นั่นคือกล้วยที่เป็นรูปร่างลักษณะที่เราปอกเปลือกของเขาออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายไปเลย ต่อไปอันนี้คืออะไรเนี่ย ใช่กล้วยไหม ไม่ใช่เนาะ เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ มันคืออะไร มันคือข้าวโพดค่ะ เราจะต้องระบายสีเขาไหม ไม่ต้องเนาะ ต่อไปเรามาดู อันสุดท้าย นี่ก็คือ อันเด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย เด็กๆดูหนังสือของเด็กๆนะ มันก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ แต่เป็นกล้วยที่ปอกเปลือกแล้ว และนี่ก็คือเป็นเนื้อกล้วยนะคะ เขาถูกหั่นเป็นชิ้นบางๆ พร้อมรับประทาน แล้วก็ระบายสีเขาเลย ต่อไปนะคะ นั่นก็คือส้มนั่นเอง ส้มเนี่ยเด็กๆก็คงจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ ว่าส้มเขามีลักษณะเป็นแบบไหน เมื่อเราปอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะกินนะมันจะเป็นกลีบส้ม อันไหนเป็นกลีบส้มคะเด็กๆ อันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ แล้วถ้าเราเนี่ย หั่นใช้มีดหั่นส้ม จุ๊บ มันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของลูกส้ม เด็กๆคิดว่ามันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นกลีบส้มตรงนี้ แล้วก็จะเห็นเปลือก เห็นเม็ดของเขา เด็กๆก็ระบายสีอันนี้ไปเลยค่ะ และอันสุดท้ายเนี่ย เด็กๆคิดว่ามันใช่ส้มไหมคะ ไม่ใช่เนาะ นั่นก็คือ มันคืออะไรเนี่ย ถ้าให้คุณครูเดาเนี่ย กลมๆเป็นใบแบบนี้อาจจะเป็นองุ่นก็ได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนั่นคือข้อที่3นั่นเอง นั่นก็คือแตงโม แต่ข้อนี้เนี่ย คุณครูเนี่ยบอกใบ้ให้ดีกว่าว่าจะต้องระบายรูปภาพที่มีลักษณะแบบไหน เวลาเราหั่นครึ่งออกมา เขาจะมีรูปร่างลักษณะเป็นครึ่งวงกลมหรือคล้ายๆเป็นชามเลย เราสามารถใช้ช้อนตักกินได้ และเขาก็จะมีเม็ดเล็กๆกระจายอยู่ทั่วเนื้อของเขาเลยนะคะ เด็กพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมว่าเราต้องระบายสีภาพไหน และเหลืออีกภาพนึงค่ะ เด็กๆเคยเห็นที่เขาหั่นแตงโมออกมา ปอกเปลือกหั่นออกมาแล้วเขาจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ไหนเด็กๆมีใครรู้จักสามเหลี่ยมบ้างนะ แล้วก็มีเม็ดอยู่บนเนื้อของเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้วระบายสีได้เลยนะ แล้วก็ถ่ายรูปผลงานทั้งหมดส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะตรวจ ให้กับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ